สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนมาพบกับหน่อยอีกแล้วนะคะ ในช่อง Free Smile by หญิงหน่อยนะคะ หน่อยห่างหายไปนานนะคะ เนื่องด้วยไปรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ และวันนี้หน่อยเองก็จะมาแชร์นะคะ ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ว่าหลังจากที่ผ่าตัดมาแล้วนะคะ ผ่าตัดมดลูกนะคะ หน่อยได้เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะว่าหน่อยได้ไปไปผ่าตัดมดลูกมาแล้ว คือเป็นมาเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหลังจากที่หน่อยออกจากโรงพยาบาลมาแล้วมีผลเอฟเฟกต์อย่างไรบ้าง หลังจากที่เราผ่าตัดมานะคะ ตรงนี้หน่อยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของหน่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลย อาการคันของหน่อยนะคะ จะมีอาการคันแบบคันตามมือและเท้านะคะ มือและเท้าของหน่อยนะคะ จะเป็นตอนช่วงเย็นๆนะคะ เพราะว่าหน่อยนะ ปกติแล้วหน่อยเป็นคนที่ชอบทำกับข้าว หน่อยจะทำคลิปทำกับข้าวอะไรส่วนใหญ่นะคะ ชอบทำสวนชอบทำอะไรนะคะ แล้วพอหน่อยออกจากโรงพยาบาลหน่อยก็เหมือนว่า เออเราอยากจะกลับมาทำแล้วเสร็จแล้วทำปุ๊บ พอตอนเย็นๆปุ๊บมือกับเท้าของหน่อยจะมีอาการคัน คันในที่นี้หน่อยมีความรู้สึกว่าหน่อยคันจากภายในก็คือมันเหมือนว่ามันคันมันแดงเป็นจ้ำๆข้างในเหมือนอย่างตามภาพเลยนะคะ หน่อยได้รักษากับโรงเอ่อโรงพยาบาลเดิมนะคะ พูดพันไปนิดนึงนะคะ โรงพยาบาลเดิมนั่นก็คือโรงพยาบาลเอกชน ซึ่งหน่อยมีประกันสังคมอยู่ที่นั่นนะคะ ตรงนี้หน่อยได้รับการดูแลจากคุณหมอเป็นอย่างดีนะคะ แต่เนื่องด้วยด้วยว่าที่หน่อยรักษากับโรงพยาบาลนี้ต่ออีกสองเดือน แต่ว่าก็ไม่มีแบบไม่มีผลก็คือแบบมันเหมือนว่ามันมันไม่มันน่าจะไม่ตรงกันกับการรักษาเอ่อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าที่โรงพยาบาลนี้ไม่มีโลหิตวิทยานะคะ หน่อยก็เลยถูกส่งตัวไปที่ โรงพยาบาลของโรงพยาบาลของรัฐบาลนะคะ โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลใหญ่ใหญ่จริงๆค่ะ ใหญ่สถานที่ใหญ่คนก็เยอะนะคะ ตรงนี้ต้องเข้าใจเป็นโรงพยาบาลของรัฐ เพราะฉะนั้นคนจะเยอะนะคะ ก็คือหน่อยส่งตัวไปที่นั่นนำไปส่งตัว ก็คือใช้สิทธิประกันสังคมเช่นเดิมนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่เป็นอาการอย่างหน่อยคือมีอาการคันนะ คันในที่นี้คันแบบไม่มีสาเหตุคันน่ะ คันเลยหยิบอะไรก็คันคันโน่นนี่นั่นนะคะ ก็คือมันไม่หาย ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนบางที่ที่มีแพทย์พันเออ โทษทีที่มีแผนกนะคะ โลหิตวิทยานะคะ เราก็สามารถที่จะตรวจเลือดของเราได้นะคะ ว่าเราเป็นอะไรกันแน่นะคะ ซึ่งหน่อยได้ถูกถูกส่งตัว หน่อยได้ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลใหญ่ของจังหวัดนครสวรรค์นะคะแล้วก็ได้ไปทำการตรวจเลือดนะคะตรวจเลือดแต่ว่าในระหว่างนั้นหน่อยก็แบบสรรหาแบบอะไรก็แล้วแต่ใครที่บอกว่าอะไรดีสมุนไพรตัวโน้นตัวนี้หน่อยกินทุกตัวค่ะไม่เคยแบบ เอาเอาชีวิตของตัวเองไว้ก่อนเพราะว่าหน่อยไม่รู้ว่าหน่อยเป็นอะไรกันแน่หลังจากที่ผ่าตัดคือมันหยิบจับอะไรไม่ได้ทานอะไรผิดก็ไม่ได้เลยนะคะคือทานอะทานทุกตัวนะคะจนหน่อยมาเลยแบบ มาเจอตัวหนึ่งนะคะก็คือทานไปเล่นๆก่อนคือทานไปแหละ มันไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะดีหรือไม่ดีนะคะพอหลังจากที่หน่อยตรวจเลือดจากโรงพยาบาลถูกย้ายมาที่โรงพยาบาลเอ่อ โรงพยาบาลใหญ่นะคะของจังหวัดนครสวรรค์เสร็จแล้วนะคะ หน่อยก็ทานตัวนี้ไปพอทานไปปุ๊บผลตรวจเลือดของหน่อยออกมานะคะซึ่งหน่อยก็ไม่ได้เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวแล้วก็ไม่ได้เป็น เอส แอล อี ทีแรกเลยคุณหมอบอกกับหน่อยว่าคาดการณ์ว่าจะเป็น โรคพุ่มพวง ตรงนี้เป็นโรคภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อแล้วก็หน่อยก็คิดว่าตัวเองอ่ะจะเป็น อะไรนะมะเร็งเม็ดเลือดขาวซึ่งคุณหมอก็บอกหน่อยว่าหน่อยหน่อยไม่ได้เป็นนะคะแล้วก็วินิจฉัยมาออกมาว่าเป็น ภูมิแพ้ ซึ่งหาสาเหตุไม่ได้หน่อยก็เลยถามคุณหมอบอกว่าคุณหมอคะแล้วมีการรักษาเนี้ยต้องต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหนนะคะคุณหมอก็บอกกับหน่อยบอกว่าประมาณสิบสามเดือนนะคะซึ่งก็ปีกว่าๆนะคะแต่ในระหว่างนั้นนะคะหน่อยจะทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน่อยมีความรู้สึกว่าพอทานควบคู่กันไปนะ คือแบบหน่อยมีอาการคันซึ่งน้อยลงน้อยลงแล้วหน่อยก็ทานยาหลวงไปด้วยควบคู่กันนะคะตรงนี้แล้วก็ด้วยที่สิทธิประกันสังคมนะคะตัวยาก็คือแบบถ้าเรามีแบบมีทรัพย์นิดนึงคือมันก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่เราก็สามารถคือมียาที่ดีๆที่แบบดีอ่ะดีเลยอ่ะคุณหมอท่านก็จดมาแล้วหน่อยก็ไปซื้อมาทานควบคู่กับยาของทางโรงพยาบาลแล้วก็ทานอาหารเสริมตัวนี้ไปด้วยนะคะทานไปด้วยซึ่งมันแบบมันมีผลดีขึ้นอ่ะดีกับร่างกายของหน่อยขึ้นนะคะเดี๋ยวหน่อยจะขึ้นตัวยาที่หน่อยทานนะคะเอ่อเป็นยาที่หน่อยทานเลยนะคะจากด้านบนนี้นะคะที่คุณหมอให้กับหน่อยมานะคะหน่อยโดยหน่อยใช้สิทธิ์ของประกันสังคมแล้วก็เป็นตัวยาซึ่งหน่อยซื้อควบคู่กันไปนะคะตรงนี้หน่อยก็คือหน่อยจะขึ้นเอาไว้เพื่อเป็น วิทยาทานเป็นแนวความรู้เป็นเกร็ดความรู้ว่ายาชนิดนี้เป็นยาสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้นะคะคือก่อนที่ทุกๆคนจะทานอะไรเข้าไปทุกๆคนควรที่จะปรึกษาแพทย์ก่อนทุกครั้งนะคะไม่ใช่ว่ายาที่หน่อยโพสต์ขึ้นไปแล้วจะสามารถที่ว่า จะรักษาโรคของทุกคนทุกคนแบบทุกคนได้ได้หายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือหน่อยมาเป็นเอ่อเป็นแนวทางในการรับประทานยานะคะแล้วก็คือทานอะไรที่ควบคู่กันไปแล้วทำให้สุขภาพดีขึ้นนะคะหลังจากที่หน่อยเอ่อ คุณหมอนัดนะคะ หลังจากนั้นก็คือเป็นหนึ่งเดือน แล้วก็เว้นระยะเป็นสองเดือนนะคะ ซึ่งหน่อยไปโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ เอ่ย ขอเอ่ยชื่อนะคะ ก็คือถือว่าดีมากๆนะคะ คือที่ ที่ ที่โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลใหญ่ของทางนครสวรรค์นะคะ ก็หน่อยก็ ไปแบบไปทุกนัดของคุณหมอ ซึ่ง เอ่อ ตอนนี้ก็นัดที่สามแล้วนะคะ นัดที่สามที่หน่อยไปนะคะ แล้วก็หน่อยก็มีอาการคันลดน้อยลงและคุณหมอก็ได้ลดยาลงนะคะ ตอนแรกครั้งแรกหน่อยก็คือเหมือนว่าทดลองยาครั้งที่สองคุณหมอจะอัดยานะคะ ซึ่งหน่อยทานยาเยอะมากนะคะ แต่หน่อยก็ทานอาหารเสริมตัวเนี้ยควบคู่ไปด้วยณเดือนนี้นะคะ รอบที่สามหลังจากที่หน่อยไปหาคุณหมอนะคะ หน่อยก็ลดยาลงนะคะ แล้วก็ทานอาหารเสริมตัวเนี้ยต่อไปนะคะ อาการคันของหน่อยตอนนี้มันดีขึ้น ถามว่าหน่อยยังคงมีอาการคันไหม ถ้าหน่อยไปแบบ คือมันดีกว่าแต่ก่อนมากๆเลยค่ะ คืออาการคันลดน้อยลงนะคะ แต่หน่อยก็พยายามที่จะหยิบจับอะไรแบบที่มันเผ็ดๆคันๆอะไร แต่ก่อนทำกับข้าวก็คือลดลงอะไรเงี้ย จะทำอะไรก็ใส่ถุงมือนะคะ หลีกเลี่ยงนิดนึงนะคะ โอเค หากใครที่ว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์กับทุกๆคนที่ว่ามีอาการคัน มีแบบหลังจากที่ผ่าตัด หรือว่าไม่ได้ผ่าตัดแต่มีอาการแบบหน่อยคือคันภายในอ่ะ คันมากๆเลย คันเป็นจ้ำๆข้างในอ่ะ ในมือเลยในตามมือตามเท้านะคะ ก็สามารถที่จะ ดูคลิปนี้เป็นแบบ เป็นเขาเรียกว่าคือหน่อยเอามาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ คืออยากให้ทุกคนไปตรวจเลือดนะคะ ไปปรึกษาหมอนะคะ แล้วก็จะซื้อยาอะไรมาทานก็ควรที่จะศึกษานะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวหน่อยจะมาบอกเอ่อว่าหน่อยทานอาหารเสริมตัวไหน แล้วทานอย่างไรให้ได้ให้ถึงให้เห็นผลนะคะ สำหรับตัวหน่อยเองนะคะ ตัวนี้หน่อยก็คือแบบเอามาแชร์ประสบการณ์ โอเคค่ะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์กับหน่อย และก็ทุกๆคนนะคะ โอเค เดี๋ยวหน่อยคงต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ